โหไม่ได้เห็นน้องแรปอย่างนี้แบบนานมาก
มัดอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเลยอ่ะ
move on จากน้องไอไม่ได้เลยจริงๆภาพสวยมาก
อืม จริง
แต่คือมันแยกยากจริงๆเนาะด้วยสถานที่ด้วยตู้อะไรเงี้ยมันความญี่ปุ่นกับเกาหลีมันคล้ายๆกัน
ซ้าย
โอเค ไอ้นี่ไปถ่ายที่เกาหลีปะเนี่ย background เหมือนเกาหลี
น่าจะสาทรนะ
ฮะ
จริงเหรอเฮ้ยริมน้ำ
ฮะ
แม่น้ำ
ไม่น่าจะพยาป่ะเมื่อกี้
ใช่
แม่น้ำฮัน
ไม่ใช่พี่ไอ้นั่นเกาหลีแล้วเนี่ยอยากจะไม่ไทยแล้ว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะห้าแยกเนี่ย
หรอในญี่ปุ่นเหรอ
คนเนี้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
คนเนี้ยเป็นลูกครึ่งฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ลาว
เหรอ
ใช่ฮันน่า
อันนี้ก็ไม่รู้จัก ไม่ได้รู้จัก 4EVE มากนะ
พี่ไม่ได้ตามเนาะอืม
ใช่แต่เขาชอบอยู่ตรงกลาง แล้วแต่งตัวแซ่บมาก
อ่าฮะโอ้ ไม่ได้เห็นน้องแรปอย่างนี้แบบนานมาก
ญี่ปุ่นใช่ไหมสรุป
อืมอันนี้ออกสวนญี่ปุ่น
เหมือน
อันนี้ไม
ก็
เจมส์ก็ยังมองเป็นเกาหลีอยู่ดีนะ
จำสี่แยกได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หรอ
อืมสวนแบบเมื่อกี้ญี่ปุ่นเลยประตูอ่ะช่องประตูอ่ะ
จริงเหรอ แต่ชุดก็มีความเป็นเกาหลีแบบญี่ปุ่นนะไม่รู้ไม่ออกเหมือนกันว่ามัน
ใช่ มัดมัดอย่างเงี้ยญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่มัดจุกแบบเนี้ยญี่ปุ่นเลย ครับ
มันมีความ Y2K นะเจมว่า
ใช่ถูก
ไม่มันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนกามิกาเซ่สมัยก่อน
ใช่
ถ้าเป็นยุคกามิกาเซ่นี่คือใช่เลยเนี่ย
ใช่
ถูกไหมพี่เหมือนกามิกาเซ่เนาะ
ถูกถูกใช่ อะอาย
อืม
เหมือนผอมลง
เนี่ย
move on จากน้องไอไม่ได้เลยจริงๆสรุปเขาถ่ายกันที่ไหน
สองประเทศเหรอมั้ง
ไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นอะ
ใช่แต่ถ้าให้พี่ดาวพี่ว่าญี่ปุ่น
สักประเทศ จริงเหรอ
เพราะว่าหนึ่งตัวหนังสือมันเป็นเหมือนภาษาญี่ปุ่น
มีกาชาปองด้วย
จริงเหรอ
ก็จะ ตู้พวกเกมตู้
เนี่ยสวนญี่ปุ่นชัดเลย
เนี่ยรถไฟญี่ปุ่น
อ่า
ผมว่าญี่ปุ่น
ใช่
อันนี้ถ้าให้เดานะ
ฟอนต์ญี่ปุ่นใช่ปะเออน่าจะใช่น่าจะใช่
น่าจะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อื
แล้วก็พวกการแต่งตัวอะไรเนี่ยจริงๆมันเป็นทางญี่ปุ่นเลยนะญี่ปุ่นเวลาแฟชั่นอะไรเขาจะประมาณอย่างเงี้ย
ม ใช่ไหม
จริง
แต่คือมันแยกยากจริงๆเนาะด้วยสถานที่ด้วยตู้อะไรเงี้ยมันความญี่ปุ่นกับเกาหลีมันคล้ายๆกัน
ซ้าย
มันคล้ายกันอยู่แล้ว สองชาตินี้เขา
อืมชอบเขาใช้ภาพเมื่อกี้เหมือนเอาเป็นตารางญี่ปุ่นมาใส่อะ
อือฮึ
ตารางการ์ตูนญี่ปุ่น
โอ้โหแต่เจมชอบสีภาพมากเลยรู้สึกว่าโทนสีอะสวยมาก
อ่าเปลี่ยนชุด
ติดหูมากเลยอะทำนอง ท่อนฮุกอะ ไอ้น้องน่ารักมากเลย
ใช่
<laughs> มูฟออนจากน้องไม่ได้
อืม อาไอดูเพียวขึ้นมากเลย
อืม เพิ่งได้ฟังทำนองอย่างเงี้ยจาก 4EVE
อือหือ
ภาพสวยมาก
จริง
โห
ตรงนี้ก็สวย
โอ้โห
น่ารัก
เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวของ MV
เขาเรียกว่าเราประทับใจของประทับใจคือได้เห็นแบบ
อืม
ศิลปินไทยอย่างเงี้ยก็คือมันต้องบอกว่ามันมีเขาเรียกคำว่าพัฒนาที่แบบต่อเนื่องอ่ะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม
production เรื่อง MV
อืม
เรื่องของตัวศิลปินเองที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบ performance อะไรเอ่ยผมว่ามันมีแต่บวกอ่ะบวกขึ้นบวกขึ้นบวกขึ้นนะฮะก็ชอบนะชอบเลยโดยรวม
อ่ะถามต่อเต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10แล้วก็ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ผมว่าคงต้อง10อ่ะ
จริง
เหมือนกันอ่ะ
คือรู้สึกแบบชอบคือเต็มเลยให้เต็มแม็กเนี่ยอ่ะ
ครับ อือฮึเต็ม10พี่ว่าพี่เซนให้เท่าไหร่
ให้10เหมือนกันครับ
อ่า
มันไม่มีอะไรติอ่ะมันน่ารักแล้วมันดูเพลินด้วยสถานที่ด้วยแสงด้วยอะไรคือมันโอเคนะ
อืม อืม
แล้วพวกแบบการตัดต่อการใช้ CG อะไรเออมันทำให้เรานึกถึงแบบ กึ่งกึ่งการ์ตูนด้วยอ่ะมันจะมีภาพอะไรเข้ามาดูดิมีแสงมีอะไรใช้
อ่า อืมอืมอืม
CG ค่อนข้างแบบโอเค แล้วบางช็อตมันจะเป็นเหมือน cinematic นะพี่เนาะมันมีความเป็นแบบหนังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนตอนช็อตพวกไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออใส่อารมณ์เข้ามาเหมือนทุกคนเขาวาง
อ่า อืมอืมเนี่ยช็อตพวกเนี้ยเห็นไหม
character เอาไว้ character มือ
อ่าใช่
character น่ารัก character โกรธ character อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ดาวนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายเออทุกคนก็มารวมกันก็เป็นความสดใสคือเป็น 4EVE นั่นแหละอะไรอย่างประมาณนั้น
อืม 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 อืม
ใช่ชอบชอบ
ถ้านี่ให้เต็ม10นี่ให้เกิน10ไปเลย <laughs> คืออันดับแรกคือรู้สึกว่า 4EVE อะโตไปอีกขั้นหนึ่ง หลังจากที่ไปดูคลิปที่เขาไป แสดงที่จีนมาที่หนึ่งรายการหนึ่งมารู้สึกว่าไอ้นั่นนะคือขั้นสูงแบบระดับแบบ
อืม
top ไปเรื่อยๆของ 4EVE ละแต่พอมาเห็นตัว MV ตัวนี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยรู้สึกว่า 4EVE แบบมีความแบบ ก้าวข้ามไปอีกแบบหลายระดับเลย ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่า 4EVE แบบคืออันดับต้นๆของ T-Pop ไทย มากๆเลยนะตอนนี้ คือไม่มีใครแบบปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าด้วยเพลงที่หลากหลาย
ใช่
ด้วยฝีมือที่แบบตอนนี้ทุกคนคือ peak มาก อาไอก็คือแบบเสียงร้องคือเป็นแบบโอ้โหระดับต้นๆอะ
อืม
รวมกับทุกคนที่แบบว่าตอนนี้คือแบบทั้งโอ้โหเรื่องหุ่นก็ดี หน้าตาก็แบบ visual กันทั้งวงอีกอย่างเงี้ยแล้วแบบร้องก็ดีอีกโอ้โหมันอยากเอาใจช่วยให้น้องๆอ่ะดังไปในระดับแบบโลกเลย
ใช่
เพราะตอนนี้บอกเลยว่าระดับเอเชียน้องคือมีชื่อเสียงขึ้นมาระดับหนึ่งละพอแบบไปแม่จีนมาแล้วยิ่งแม่จีนยิ่งรู้จักยิ่งโอ้โห
อืม ใช่ อืม
support แน่นอนเนาะแล้วก็พอพูดของตัว MV ตัวนี้รู้สึกว่าสีภาพแล้วก็ตัวของโทนอ่ะค่อนข้างที่จะสวยมันทำให้เราย้อนไปนึกถึงตอนสมัยที่เป็นกามิกาเซ่
อืม อืม
สมัยที่แบบว่าช่วงนั้นที่แบบ T-Pop มันบูมมากๆแล้วตอนนี้มันกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าวงการไทยที่เป็นแบบ
อืม ใช่
T-Pop อย่างเงี้ยกลับมาสดใสอีกครั้งก็รู้สึกว่าดีมากๆเนาะอยากให้รัฐบาลสนับสนุนอีกสักนิดนึง <laughs> เนาะมัน
ใช่ จริงอันนี้คือจริง
ใช่
จะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแบบเต็มรูปแบบจริงๆสักที
ใช่แล้วมันเป็นเหมือนแรงกระตุ้นให้เด็กๆและเยาวชนอ่ะหันมาแบบใส่ใจกับเรื่องอะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้นอย่างน้อยเด็กก็ได้แบบว่าโชว์
ใช่ ใช่
performance ของตัวเองได้ออกกำลังกายในการเต้นอะไรพวกนั้นรู้สึกว่าแบบจะได้ห่างจากการเล่นเกมหรืออะไรมานิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ ใช่อะไรที่มันเป็นแบบอบายมุขมันจะได้ห่างๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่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 
สนับสนุนเยอะๆแล้วยิ่งมันจะได้ไปอยู่ในแบบ
อืม
ในสารระบบของประเทศไทยของเด็กไทยเราอะจะได้มีอะไรที่มันแบบจรรโลงใจ
ใช่ อืม
หรือวัยเกษียณที่เขาจะได้มีอะไรที่มันจะลงใจหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
จะได้พูดถึงแบบว่าเออวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยมันแบบมันเทพจริงๆอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ก็รอดูว่าเขาจะสนับสนุนยังไงบ้างแต่เอาจริงรัฐบาลเขาเริ่มสนับสนุนมาเรื่อยๆแล้วแหละนะตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วยิ่งตอนเนี้ยนายทุนก็เริ่มมาสนับสนุนว่าพวกแบบมีstage
ใช่ อืม
ให้แบบศิลปินไทย T-Pop ได้แสดงความสามารถกันมากขึ้นด้วย
จริงมีพื้นที่ในการแสดงออก
ก็ ขอบคุณมากๆเนาะคนดูอย่างเราคือชื่นใจเนาะแล้วก็จะสนับสนุนวง
อืม
T-Pop ดีๆอย่างนี้อีกไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็รอดูผลงานดีๆอย่างเงี้ยจาก 4EVE เนาะก็เป็นอีกวงหนึ่งที่แบบดีมากๆเนาะใครที่แบบไม่รู้จักทุกคนรีบไปติดตามนะ
อืม
<laughs> ผลงานตอนนี้คือแบบเยอะกันมากแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแสดงซีรีส์หรือต่างๆเริ่มแบบมากันเยอะแล้วอะ
จริงจริง
จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมเออคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
เนาะ ใช่ใช่ใช่ บอกเลยว่า4EVE เพลงแล้วเพลงฮิตติดหูแบบเยอะมาก Hot to Hot เอย
อ่า
เนาะ
ถูก
หรือว่าจะเป็นแบบโอ้โหเยอะอะจนมาเพลงเนี้ยรู้สึกว่าสไตล์มันเปลี่ยนแล้วก็เพลงเนี้ย mass แน่นอน
อืม
บอกเลยว่า T-Pop ไทยคือแบบ
ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับก็นั่นแหละนะหลายๆคนก็คงแบบชอบแหละที่มาแบบมาดูคลิปตัวนี้เนาะแล้วก็ใครที่แบบมีความคิดเห็นยังไงก็มากดไลค์มาคอมเมนต์กันได้เนาะ
ใช่
อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปตัวนี้ของ 4EVE
ครับ เม้นกันเยอะๆเลย
ใช่ครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย